ป่ามื้อนี้ได้เห็นใส่ชุดนักเรียนคือคือเป็นชุดนี้ซะมันเนื่องในวันใด
เออ
อยากใส่
บ่แม่น
แม่นครับ
วันนี้เขาเป็นเศร้าหนุ่มกันนี่ค่ะ
อ๋อสาวหนุ่ม
โดยเขาเจ้าใส่วันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อ
บางโรงเรียนก็จะมาใส่วันศุกร์
สาวหนุ่มแบบไหนสาวหนุ่มคือเป็นวัยรุ่น
บ่แม่น
หืมสาวหนุ่ม
ข้าก็บ่ฮู้แนวเว้า
เอาลองอธิบายมาดูว่าสาวหนุ่มเป็นจังได
แปดสิบสองสี่ห้า
โอเคสาวหนุ่มแปลว่าแบบใดลองเว้าเป็นภาษาลาวมาไอ้จังคิดเอา
มันเป็นจักเข้ากับบ่ฮู้แนวเว้าหั่นนะ
ห่านซอยกันดูซอยกันขึ้นได้ยินแต่สาวหนุ่มสาวหนุ่มอหย่าง
อ่ะ ตัวนี้สิบห้าไหม
โดย
แนวใดวะว่าแนวใดว่าแนวใดสนุกว่าแนวใดมันเป็นอันแนวใด
มันบ่มีคำจำกัดความบ่มีความหมายอย่างนั้นนะอธิบายบ่ถูก
มันมีความหมาย
บ่ให้จบเด้อครู
มันมีความหมาย
เออ
มันมีความหมายแต่เราบ่เข้าใจเราเราลืม
ก็อธิบายให้ฟังดิล่ะฮะ ห่วย <laughs> บ่ให้จบเด้อนี่เด้ออันนั้นบ่ให้จบเด้อหมอเจ็ดให้สามชั้น <laughs> คนดังเด้อนี่ทุกคนมาเบิ่งคนดังมาดูสิ
มันบ่ติดเนี่ย
นี่คนดังที่แท้จริงคนดัง
ดีดี
<laughs> คนดังอีหลีได้ไผ่เถียงไม่เหรอ
เอาไหม
อ๋อดังกับบทติดบาทนี่สบายดีทุกคนพอมาเบิ่งผู้สาวมื้อนี้หาใส่ชุดนักเรียนมาใส่ชุดนักเรียนมื้อนี้คือได้ใส่ชุดน้ำเงินสะ
หากอารมณ์เรียน
จำเป็นไม้เท่าไหร่
ให้สามพัน
ไม้สามพันเอาเท่าไหร่สองสี่หกแปดเอาสิบห้า
สิบห้าไหม
โดยอันนี้น้องน้ำหวานคนงาม
อืม
อันนั้นน้องน้องอย่างวะ <laughs> ชื่ออย่างไงเตือซื้อตุ๋ยตุ๋ย
ลืมคนสื่อ
โอ้ยกับเดือนละเทื่อ
จะพักให้
เพื่อจะได้มา
ไปนูนตาพัน มีพักเหรอไหนเอาเจ็ดไหมนั้นโอ้ยอยากจามเนี่ย
เนาะว่าจามเข้ามาเมื่อกี้นี่เห็นแม่เพื่อนไปเอ็นให้เนาะ
มันเป็นแม่เอื้อย
เพื่อนไผ่เพื่อย
ของเราเอาเท่าไหร่นะ
เอออันนี้อันนี้เอาสิบห้าถุงหนึ่งเอา
ซื้อก่อน
สิบสิบอีกถุงหนึ่ง
ฮะเอาซิปไหมอีกถุงหนึ่ง
คือว่าอย่าง
มันทันไหมให้มันเบิร์ด
ทันวะนี่มันเท่าไหร่เนี่ย จักไม้นี่สองสี่หกแปดสิบมันจ่ามอย่างนี้จ่ามเอ็นจ่ามหัวใจ
หัวใจกับลิ้น
อ๋อไม้สามเบิด
โดย
เอารวมสิบห้าสิบห้าไม้ก่อน
เอาตัวสิบห้าไม้ก่อนวะ
โดยสุดเท่าไหร่ก็จะว่า
สุดสามสิบ
สามสิบนี่จักไม้
สิบไม้
อ๋อเออหนึ่งสิบห้าหนึ่งสิบอ่ามื้อนี้ได้เห็นใส่ชุดนักเรียนคือคือเป็นชุดนี้ค่ะมันเนื่องในวันใด
เออ
อยากใส่
บ่แม่น
ไม่ยังใส่
วันนี้เขาเป็นเศร้าหนุ่มตอนนี้ค่ะ
อ๋อสาวหนุ่ม
โดยเจ้าใส่วันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อ
บางโรงเรียนก็เจ้าก็ใส่วันศุกร์
สาวหนุ่มแบบไหนสาวหนุ่มคือเป็นวัยรุ่น
บ่แม่น
หืมสาวหนุ่ม
ถ้าบ่บ่ฮู้แนวเว้า
เอาลองอธิบายมาดูว่าสาวหนุ่มเป็นจังได
แปดสิบสิบสองสี่สิบห้า
โอเคสาวหนุ่มแปลว่าแบบไหนลองเว้าเป็นภาษาลาวมาไอ้จังคิดเอา
มันเป็นจักเข้ากับบ่ฮู้แนวเว้าหั้นนะ
ห่านซอยกันดูซอยกันคิดได้ยินแต่สาวหนุ่มสาวหนุ่มอหย่าง
อ่ะ ตัวนี้สิบห้าไหม
โดย
แนวใดวะว่าแนวใดว่าแนวใดสนุกว่าแนวใดมันเป็นอันแนวใด
มันบ่มีคำจำกัดความบ่มีความหมายอย่างนะอธิบายบ่ถูก
มันมีความหมาย
บ่ให้จบเด้อครู
มันมีความหมาย
เออ
มันมีความหมายแต่เราบ่เข้าใจเราเราลืม
ก็อธิบายให้ฟังดิล่ะฮะ ห่วย <laughs> บ่ให้จบเด้อนี่เด้ออันนั้นบ่ให้จบเด้อหมอเจ็ดให้สามชั้น
โอ้ย
อืมเพิ่นก็แชร์อยู่คลิปเพิ่นหะบ่ได้แชร์เลยบ่ได้เห็นอยู่เห็นแล้ววะก็ไปคอมเมนต์อยู่
ยัง เห็นแล้วติอ่ะโอ้
บ่ได้คอมเมนต์ซ้ำ
มันคือบ่เห็นค่ะ
ยังลืม
รูปก็เอ้ารูปก็คือลงไปเท่าใดแหละ
เฮ็ดผูกแขนอยู่เรือนหากะแล้วเขาบ่เห็น
แต่ฮู้วันนี้
อ๋อ
แหละลืม
อ๋อบ่เห็นรูปเฮา <laughs> เดี๋ยวอ้ายจะไปหาวิธีการลง <laughs> หรือว่ายังบ่ลงมันช่วงเมื่อกี้นี่ไปบุญหลายโพด
เห็นแต่รูปน้ำหวาน
โอ้ตามแล้วนะ
ตัวนี้สิบไหม
ตามรูปแล้วนะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ดอก <laughs> เออมื้อนี้ยังบ่ได้ถ่ายรูปชุดนี้เลยเป็นเท่าไหร่หนึ่งสองห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ฮะเจ็ดสิบห้าเหรออ๋อนึกว่าสิบเอาเครื่องคิดเลขนะครบอันไหนเท่าไหร่นี่
อันนี้สิบห้านี่
อันนี้สิบห้าเหรออันนี้สิบห้าใช่ไหม
โดย
อันนี้สิบ
โดย
เกินไปหนึ่งเอาไว้หาไว้เอา
ห้าพัน
ใส่กระเป๋าไว้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเด้อเดี๋ยวเพิ่งไปเด้อลมกับผู้สาวแป๊บนึงเด้อ เอาให้ให้ทิป เอาบัดนี้มาอธิบายมาอธิบายมา
เออเนาะแต่เจ้าสิบอกว่าเขาโง่บ่วะ
เฮ้ลอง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 ซ้อยกันนะลองซ้อยกัน
เอ้า ลงคลิปแล้วก็เจ้าสิบอกว่าเขาโง่
ลองซ้อยกัน
เอามันเป็นอันแต่คนลาวคนลาวเป็นอันหยังวะคนลาวกับเจ้าอันจักสิว่าแนวใด
เออ
บ่ฮู้แนวเว้า เออเขาก็
บ่ฮู้แนวเว้าแต่เข้าใจอยู่ติ
ไม่เข้าใจแต่บ่ฮู้แนวอธิบายหั้นนะ
อ๋อ
ในเวลาเราเข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนแหละแต่วิเราเป็นเยาวชนก่อนเราต้องใส่ชุดมัดไฟแดง
สิบห้าปีฮอดสามสิบปีแหละกะเจ้า
อ๋อเป็นสาวหนุ่มอ๋อสิบห้าถึงอันนั้น
ไม่เป็นชาวหนุ่ม โดย สมมุติ
สิบห้าถึงสามสิบนี่เป็นสาวหนุ่มถ้าสามสิบเลยไปเด้
อืม เอาสมมุติเราเรียนจบเราไปเป็นพนักงานเราก็ได้เข้าอิหยังก็ก็ได้เป็นผู้มีหญิงชาวหนุ่มเลยเนาะ
เป็นแม่ยิงสาวหนุ่มบอกว่าเลยสามสิบปีแล้วเขาเอิ้นว่าหยังสะ
ก็ ว้าย ก็
เป็นนาย
บ่รู้นะเว้า
เออเอาเอาเอาเข้าใจกันแต่ทุกคนก็คือวัยรุ่นน่ะเนาะถ้าบ้านบ้านเราบอกคือกันแต่ว่าความหมายบ่คือกันแต่ว่าผมก็บ่เข้าใจเพิ่นก็เข้าใจอยู่แต่อธิบายบ่เข้าใจ
ก็ มันคนไทยก็เจ้าบ่ฮู้หั้นนะเราเลยบ่ฮู้
เออบ่ฮู้เลยถ้า
แม่น
ชาวหนุ่มชาวสาวหนุ่มบ่สาวหนุ่มหรือสาวหนุ่ม
ชาวหนุ่ม
สาวหนุ่มสาวหนุ่มก็คือเหมือนวัยรุ่นน่ะเนาะ
บ่แม่นมันก็
เอาบ่แม่น
มันก็คล้ายๆคือแบบ สมมุติโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไทยหั้นนะก็เจ้าถือมื้อนี้ก็เจ้าลงพละเนาะก็เจ้าเรียนพละก็เจ้าก็ใส่ชุดพละ
เออ เออ
อันนี้ถ้าเป็นชุดหยังวะ
เป็นสาวหนุ่ม เอาเป็นว่าจังซั่นแหละบ่ต้องอธิบายเดี๋ยวมันสิมันสิมันสิยากมันสิผิดเนาะ
บ่เข้าใจอะ
ถ้าผู้ใดรู้เรื่องก็มาคอมเมนต์หน่อยเด้อว่าแปลว่าหยังนะทุกคนเออน้องเข้าใจอยู่แต่ว่าอธิบายบ่เข้าใจผมก็บ่เข้าใจ เอาเป็นว่าผู้ใดเข้าใจก็คอมเมนต์เนาะโอเคเอาฝากร้านอีกฝากจักสิบรอบนี่
โอ้ยบ่รู้นะเว้า
แต่นี่ก็ขายดีพอแห้งไหมเนาะ
เอ้ย
ฮะ
มันเบิดแล้วนี่
เมื่อไรนี่นะสำนี้อ่ะนะ
เออ
เมื่อไหร่จักไหม
มื้อละสามร้อย
สามร้อย
สี่ร้อยไหม
รอบนั้นถามสองร้อยเมื่อนี้ถามสี่ร้อย
เอ้า ตั้งแต่อันนี้ตั้งแต่อันนี้ก็สองร้อยเลยกะมันมีเอ็นอีกเด้เอามื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดเอ็น
อ๋อ เอาสรุป
สรุปได้แต่สามร้อย
อ๋อได้แต่สามร้อยถ้ามีเอ็นนี่เป็นพันก็คือที่อ้ายบอกแล้วว่าเอสเป็นพันเลยมันก็ได้ขายไม่หรอถ้าจีทันถ้าจามทันอืมไข่ลูกนะคนนะโอเคประมาณนี้เหรอเอาบ๊ายบายบ่ต้องฝากดอกร้านหาขายดีอยู่แล้วเนาะบ๊ายบายคนดังได้นี่ทุกคนมาเบิ่งคนดังมาดูสิ
มันบ่ติดเนี่ย
นี่คนดังที่แท้จริงคนดัง
ดีดี
คนดังอีหลีได้ไผ่เถียงไม่เหรออ๋อดังกับบทติดหวานนี่นะทุกคนประมาณนี้แหละวานโนหงม่วนมาทุกครั้งก็มาหยอกน้องนะน้องเป็นตะแพงโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ